มาได้สวยไหม เพื่อนนี่เขาจะปูปาเก้นะเพื่อนๆเขาไม่ปูไม่ปูกระเบื้องเขาจะปูปาเก้เป็นไม้นะจ๊ะ สวยสวย ลมแรงลมแรง ลมเย็นชื่นใจ ร้อยแล้วก็มาให้เขามาเก็บใหม่ มาทำใหม่ เป็นเหล็กกล่องนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ติด ในห้องน้ำ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์อ่างล้างมือ นี่ก็ใส่ระแนง ระแนงหมดแล้วนะระแนงเหล็กเหล็กเนาะ นี่ ออกมาสวยงามปูปาเก้เป็นไม้ เย็นเย็นนะข้างบนนี่ นี่ก็บันไดบันไดใส่ใส่เหล็กแบบนี้นะ ก็ดูสวยนะ เหล็กแน่นหนา ทาสีขาวแต่เขาจะใส่สีอะไรทับอีกก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเย็นเย็นมากตรงตรงห้องเก็บห้องพักหรือห้องอะไร สงสัยจะทำเป็นห้องพัก <coughs> ทำเป็นห้องพระนี่แหละเนี่ย เก็บไหว้พระสวยไหมคะ นี่ใส่ท่อดูใส่พัดลมดูดอากาศข้างบนนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เป็นห้องน้ำนี่เป็นหน้าต่างสวยไหมคะ นี่ใส่ท่อดูใส่พัดลมดูดอากาศข้างบนนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่เป็นห้องน้ำนี่เป็นหน้าต่าง เหล็กแน่นหนา ทาสีขาวแต่เขาจะใส่สีอะไรทับอีกก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยเย็นเย็นมากตรงมาสวยไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆมันก็ลมเย็นเย็น อยู่ข้างนอกที่ลมเย็นตรงหน้าต่างตรงระเบียง อันนี้ก็ห้อง นี่ นี่ก็ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จ ติดแต่แถวนี้ประตูนะ แค่นี้บานตรงเนี้ย เย็นเย็น เป็นเหล็กกล่องนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ติด ในห้องน้ำ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์อ่างล้างมือ ห้องเนาะ นี่ก็ใส่เหมือนกันท่อดูดอากาศ ตัวสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์แล้วก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปปิด เสร็จแล้วจะใกล้จะส่งงานทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ ไขมันละลาย <laughs> ไขมันละลาย ออกมา นี่ นี่ก็ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จ ติดแต่แถวนี้ประตูนะ แค่นี้บานประ เขาไม่ใส่มุ้งลวดนะใส่อันนี้บานเลื่อนบานนี้ จะเปิดห้องเก็บห้องพักหรือห้องอะไร สงสัยจะทำเป็นห้องพัก <coughs> ทำเป็นห้องพระนี่แหละเนี่ย เก็บไหว้พระ นี่ นี่ก็ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จ เพียงแต่แถวนี้ประตูนะ แค่นี้บานประตู ห้องเล็ก ถ้าเป็นเอาพระมาไว้ที่นี่ หิ้งพระเนาะ อยู่บนสูงสุด หิ้งพระก็ควรอยู่ บรรยากาศข้างล่างลมแรงแรง ลมแรงมากตรงเนี้ย เย็นเย็น ห้องเนาะ นี่ก็ใส่เหมือนกันท่อดูดอากาศ ต้นสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์แล้วก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปปิดตรงเนี้ย เย็นเย็น นี่ก็ทาสียังแต่ไฟนี่แหละจ้ะ ยังแต่ไฟเขายังไม่ทันได้ติดบล็อกไฟปิดบล็อกไฟแล้วก็ จะใส่ปิดบล็อกมันให้เรียบร้อยสีเขาร่วงลงมาใส่ หน้างาน นี่เขามาเก็บงาน งานสีทำไม่เรียบ เป็นเหล็กกล่องนะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็ติด ในห้องน้ำ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์อ่างล้างมือ เสร็จแล้วจะใกล้จะส่งงานทุกอย่างแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไขมันละลาย <laughs> ไขมันละลาย ออกอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์เสร็จแล้ว ติดสุขภัณฑ์ทำความสะอาดตรงนี้แล้ว นี่ครู มาสวยไหมคะสวยไหมคะเพื่อนๆ มันก็ลมเย็นเย็น อยู่ข้างนอกที่ลมเย็นตรงหน้าต่างตรงระเบียง อันนี้ก็ห้องเปิดปิดได้ ลมพัดผ่านเข้ามาได้นะ แต่ข้างหน้า จะในห้องน้ำ มาอัปเดตงานล้างล้างหน้าล้างมือ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์เสร็จแล้ว ติดสุขภัณฑ์ทำความสะอาดตรงนี้แล้ว นี่ครู ตรงเนี้ย เย็นเย็น อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์เสร็จแล้ว ติดสุขภัณฑ์ทำความสะอาดตรงนี้แล้ว นี่ครู อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์เสร็จแล้ว ติดสุขภัณฑ์ทำความสะอาดตรงนี้แล้ว นี่ครู นี่ตึกทาสีก็เสร็จหมดแล้วนี่บนดาดฟ้า ก็จะเป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ สำเร็จหมดแล้ว นี่ก็ทาสียังแต่ไฟนี่แหละจ้ะ ยังแต่ไฟเขายังไม่ทันได้ติดบล็อกไฟปิดบล็อกไฟแล้วก็ จะใส่ปิดบล็อกมันให้เรียบร้อย เสร็จแล้วจะใกล้จะส่งงานทุกอย่างแล้วจ้ะเพื่อนๆ ไขมันละลาย <laughs> ไขมันละลาย ออกมาไหว้อะไรเอาพระมาไว้ตรงนี้เนาะ ทำเป็นห้องพระ อันนี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า นะจ๊ะ บ๊ายบาย อันนี้ก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้า นะจ๊ะ บ๊ายบายตรงเนี้ย เย็นเย็น เหล็ก เขาติดระแนง เหล็กเป็นเหล็กกล่อง นี่ นี่ก็ยังไม่สำเร็จยังไม่เสร็จ ติดแต่แถวนี้ประตูนะ แค่นี้บานประตูห้องเนาะ นี่ก็ใส่เหมือนกันท่อดูดอากาศ ตึกพันสุขภัณฑ์แล้วก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปปิดประตู ใส่ลงปีเนียมอย่างอย่างหนา อย่างหนาอย่างดีเลยนะ สวยงาม ที่จับ นี่ นี่ก็ใส่ระแนง ระแนงหมดแล้วนะระแนงเหล็กเหล็กเนาะ นี่ ออกมาสวยงามปูปาเก้เป็นไม้ เย็นเย็นนะข้างบนนี่ นี่ก็บันไดบันไดใส่ใส่เหล็กแบบนี้นะ ก็ดูสวยไหว้อะไรเอาพระมาไว้ตรงนี้เนาะ ทำเป็นห้องพระดูบรรยากาศข้างล่างลมแรงแรง ลมแรงมาก เสร็จแล้วจะใกล้จะส่งงานทุกอย่างเลยจ้ะเพื่อนๆ ไขมันละลาย <laughs> ไขมันละลาย ออกสีเขาร่วงลงมาใส่ หน้างาน นี่เขามาเก็บงาน งานสีทำไม่เรียบ บรรยากาศข้างหลัง ข้างหลังเห็นตึกใหญ่ เพื่อนๆเนาะ เห็นตึกใหญ่ๆกว้างๆ ตรงเนี้ย เย็นเย็น ดูบรรยากาศข้างล่างลมแรงแรง ลมแรงมากปูปาเก้เป็นไม้ เย็นเย็นนะข้างบนนี่ นี่ก็บันไดบันไดใส่ใส่เหล็กแบบนี้นะ ก็ดูสวย นี่ตึกทาสีก็เสร็จหมดแล้วนี่บนดาดฟ้า ก็จะเป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆสำเร็จหมดแล้วห้องเนาะ นี่ก็ใส่เหมือนกันท่อดูดอากาศ ตึกพันสุขภัณฑ์แล้วก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปปิดพระไหว้อะไรเอาพระมาไว้ตรงนี้เนาะ ทำเป็นห้องพระ นี่ตึกทาสีก็เสร็จหมดแล้วนี่บนดาดฟ้า ก็จะเป็นแบบนี้ออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆสำเร็จหมดแล้วบนสุด นี่ก็ อัปเดตห้องน้ำอีกห้องนี้ก็เหมือนกัน ห้องน้ำอยู่ชั้นบนนี้สองห้องเนาะ นี่ก็ใส่เหมือนกันท่อดูดอากาศ ต้นสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์เราก็ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะ ไปปิด ห้องเล็ก ถ้าปิดเอาพระมาไว้ที่นี่ หิ้งพระเนาะ อยู่บนสูงสุด หิ้งพระก็ควรอยู่ นี่ก็ทำสำเร็จมาแล้ว อ่างล้างหน้าอ่างล้างมือ นี่ก็ติดสุขภัณฑ์เสร็จแล้ว ติดสุขภัณฑ์ทำความสะอาดตรงนี้แล้ว นี่ปู ปูปาเก้เป็นไม้ เย็นเย็นนะข้างบนนี่